สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ Joy Channel จะพามากินข้าวมันไก่จ้ะ Joy Channel ทำเองจ้ะ ดูใน YouTube เราก็ทำเองจ้ะ นี่แหละข้าวมันไก่ นี่ไก่จ้ะ นี่น้ำซุปจ้ะ แล้วก็น้ำจิ้มข้าวมันไก่จ้ะ ที่สำคัญค่ะ ข้าวมันไก่จอยทำเอง Joy Channel ทำเองจ้ะ วันนี้ก็ไม่มีใบผักชีจ้ะพี่น้อง เลยเอาต้นหอมนั่น มากินด้วยกันจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน ข้าวหอมจ้ะ วิธีทำก็ Joy Channel แช่ข้าว แช่ข้าวมะลินี่นะจ้ะ แล้วก็เอาข่า เอาขิง เอาหัวหอม แล้วก็กระเทียม ก็รากผักชีจ้ะ เอาไปผัดใส่หนังไก่นะจ้ะ แล้วเองก็เอาข้าว ฉันก็เอาข้าวอันนี้ไปผัด ไปผัดแล้วก็เอามาหุง แล้วก็ตักน้ำในที่น้ำต้มซุปนะจ๊ะ เอาใส่ข้าว ข้าวหอมหอมจ้ะพี่น้อง หอมเครื่องเทศ ข้าวหอมมากเลยจ้ะ มันเอาหนังไก่ลง เอาลงไปเจียวค่ะ เจียวอันหนังไก่ หอม กระเทียม แล้วก็ขิงจ้ะ Joy Channel ดูใน YouTube แล้ว Joy Channel ก็ทำจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มก็ไม่ได้ทำเองจ้ะ ซื้อสำเร็จเป็นขวด แต่ก็หอมนะพี่น้อง น้ำจิ้มก็อร่อยจ้ะพี่น้อง ข้าวอร่อยมากเลยจ้ะ น้ำซุปเจ้าของดอก น้ำซุปก็ใส่หัวไชเท้าแล้วก็หัวแครอทจ้ะ พี่น้องลองเอาไปทำดูเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยววันหลังที่ทำให้ดูจ้ะ วันนี้ลองสูตรก่อนว่าข้าวยังอร่อยเลยข้าวหอมมากเลยจ้ะ ไปเปิดประตูบ้านไม้แหละ ขออนุญาตจ้ะพี่น้องปิดประตูบ้านกัน ขอโทษขออภัยจ้า ตอนขิงจ้ะ น้ำซุปอร่อยพี่น้อง ข้าวหอมหอมกระเทียมค่ะหอมอะไรผักชีจ้ะ ก็หอมขิงได้จ้ะพี่น้อง หัวไชเท้าอร่อย น้ำซุปอร่อยจ้ะ ฉันชอบตรงก๋วยเตี๋ยวกระดูกมันจ้ะพี่น้อง ไหนคิดโม่ มาอีกแล้วลูกฉันนะ บอกว่าแม่กินข้าว ขาดใบผักชีจะใส่น้ำซุปหรือซอยหอมใส่ ซื้อข้าวมา ซื้อไก่มาหนึ่งตัวจ้ะ ดูเรื่องปันตอนใหญ่ๆ แบบนี้กินไม่เลี่ยน แต่ถ้าไปกินตลาดฉันว่ามันเลี่ยน ที่อันนี้ไม่เลี่ยนที่นี่ ตามปกติข้าวมันไก่เขาจะไม่ให้มีกระดูกเนาะ แต่ฉันชอบ ชอบกระดูกมันแห้นจ้ะพี่น้อง Joy Channel ชอบ ทำตามปากที่เราต้องการนะจ๊ะพี่น้อง น้ำจิ้มข้าวมันไก่ แต่ว่าอันขิงน้อยเดียว จำเป็นต้องสับขิงใส่อีก หิวเลยได้กินพี่น้องเอ้ย เราจะไป ธุระกับสามีแล้วจ้ะสามีเพิ่งเลิกงานมาเมื่อกี้เนี่ย แครอทกันแครอทหวานหวานพี่น้อง ข้าวอร่อยมากเลย ฉันแช่ข้าวไว้ฉัน แช่ข้าวไว้แล้วก็เอาข้าวไปพัด ข้าวสารนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็เอาไปหุงในหม้อหุงข้าวนะจ๊ะ ตอนดู สามีกินหมดจานเลยจ้ะ ข้าวเป็นเม็ดงามๆจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เที่ยง 10 นาทีจ้ะ สามีฉันตักเอาไก่ให้บอก จะเอากระดูกมาให้ผมเด้อเป็นไร ฝรั่งก็จะไม่กินกระดูกแต่พี่น้อง ใส่กลัวกระดูกกัดติดคอหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> กระดูกมัน ตรงปีกมันได้พี่น้อง อกไก่ก็มี แต่ว่าฉันไม่ชอบ ชอบกินตรงแถวๆ น่องมันน่ะ ร้อนร้อนจ้ะ หมดจานเลยวันนี้ อ๋อ วันนี้เกลี้ยงจานเลยพี่น้องเลย อร่อย แต่ว่าไก่ยังเหลือเนี่ย เหลืออยู่อีกเยอะอยู่ค่ะ จ้ะ น้ำซุปยังเหลือหน่อย Joy Channel อิ่มแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วกดติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง วันนี้ Joy Channel มาทำข้าวมันไก่ให้กิน ยังอิ่มเลยจ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง